ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ ตามเคยครับ ผมชอบจันผานะครับ ความชอบส่วนตัว อันนี้จะมาพูดถึง ตัวนี้กันถ้าเพื่อนๆดู ก็อาจจะ มองว่าเป็น เพชรอันดามันนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะมองอย่างนั้น จะให้ดู คือตัวนี้มันเป็นตัวเขา300ยอดนะครับ ซึ่งใกล้จะสูญพันธุ์ละ แล้วลักษณะแตกต่างกัน อันนี้ยังไม่เข้าฟอร์มเต็มที่นะครับ อันนี้อยู่ในระยะระดับ ล่าง2นะครับ ล่างแรกเขาจะเหมือนเพชรอันดามันมากนะครับ อันนี้เริ่มกลายเข้าฟอร์มที่2นะครับ ก็ผมจะมาพูดถึงเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ตัวนี้คือ ลักษณะเขาจะคล้ายๆลักษณะวิกตอเรียนะครับ ตอนโตเขาจะ แล้วก็เป็นใบเวียนด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้คือขาวขาวจริงๆนะครับ ขาว ขาวนะครับ ไม่ครีม ลำใหญ่นะครับ ไม้กำลังเร่ง เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ อากาศไม่ร้อนจัด แล้วปลายใบเขาจะบิดนิดๆนะครับ เนี่ยปลายใบจะบิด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 เหมือนกันทุกใบนะครับเนี่ยเห็นไหม ปลายใบจะบิด นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไม้ที่ใกล้เคียงกัน แต่ลักษณะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น เขา300ยอดนะครับ เป็นตัวท็อป แต่ถ้าสูงประมาณสัก เมตรหนึ่งถึง2เมตร เราจะเห็นฟอร์มจริงๆเลยนะครับ อย่างตัวนี้ผมจะให้ดูเป็นไม้แบบว่าคล้ายๆกัน ต้นนี้ผมซื้อมาในนาม ตัวนี้จะเป็นเพชรสยาม ครับเพชรสยาม มันก็เหมือนเพชรอันดามันเหมือนกันนะครับ นี่เพชรสยามเห็นไหม ตัวนี้ปลายใบจะไม่ค่อยบิดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะไม่ได้กว้างมาก แต่ตัวนี้จะ ใบจะยาว นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาเพราะว่า จริงๆคือมันมีอยู่แล้วแหละ แต่ผม อยากเอามาดูให้มั่นใจ เพราะ เวลาเลี้ยงมาโตมามันจะต่างกันนะครับ เพชรสยามกับเพชรอันดามัน แล้วก็ตัว เขา300ยอดนะครับ อันนี้ จะให้ดูเพชรอันดามันนะครับ อันนี้เพชรอันดามันตอน เนี่ยครับอันนี้จะสูงแล้วเห็นไหม สูงอะคือใบเขาจะ ไม่ได้ใหญ่มากครับอันนี้มันสภาพยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ขาว นะครับเนี่ยขาวเห็นไหม ใบไม่ยาวนะครับใบจะอ้วนสั้นเป็นใจแอนนะครับ แต่นี่คือยังไม่สมบูรณ์นะสมบูรณ์ใบเขาจะกว้างกว่านี้ อันนี้ไม่สมบูรณ์เพราะว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องระบบรากนะครับ อันนี้มันสูงแล้วผมให้ดูยอดไม่ได้ เพชรสยาม ฟอร์มไม่เหมือนกันเห็นไหมครับดูไกลๆดูไกลๆนะครับฟอร์มไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ คือใบจะสั้นนะถ้าเป็นเพชรสยาม ก็อีกฟอร์มหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ปลูกหลายจุด เพชรสยามเนี่ยครับมันจะใบจะยาวนะครับ ตัวนี้ครับใบยาวใหญ่ คนละตัวกับไอ้ นี่อีกคนละตัวกับพม่านะครับพม่าก็อีกฟอร์มหนึ่งนะครับ พม่าก็อีกอย่างหนึ่ง ตะวันฉายก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคนละอย่างกัน อันนี้เพชรสยามลำใหญ่ นะครับ ออกหน่อแล้วเห็นไหม ลำใหญ่มากเนี่ย คนละฟอร์มกับ พม่านะครับ กับเพชรอันดามันคนละอย่างกันอันนี้ผมจะ วนกลับไปดู ตัวที่ผมจะพูดถึงนะครับว่า มันแตกต่างกันนะครับแต่ไม้มันอยู่หลายจุดผมอาจจะเดินวนไปวนมาหน่อยนะครับ เพราะ นิสัยแต่ละต้น ตำแหน่งและ ตอนที่ได้ไม้มาไม่เหมือนกัน ช่วงที่ปลูกก็เวลาเดือนไม่เหมือนกันอันนี้เขาชะเมาก๊อปปี้ขาวเห็นไหม เนี่ยมันมีหลากหลายนะครับเนี่ย นี่ก็ ลายสเตียนะครับ เขาชะเมาไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย บางทีเราเห็นขอบขอบอย่างเงี้ยคือไม่เหมือนกัน สระแก้ว นี่ก็ครีมนะครับคนละอย่างกัน ทำไมถึงราคาไม่เท่ากันเพราะ จำนวนมีน้อยกว่า แล้วก็ฟอร์ม ขนาดใบ ไม่เหมือนกันสักอย่างเลยนะครับ ก็ค่อยๆดูนะครับก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีก ให้ดูว่าตอนสูงประมาณสักเมตรครึ่ง2 เมตรเนี่ย มันจะเห็นชัดเลยครับไม้ถ้า ขึ้นฟอร์มประมาณสัก2 เมตรเนี่ยจะโชว์หมดเลยว่า ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ไม่เหมือนกันตัวนี้เป็นคลิปของ300ยอดแล้วกัน นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดูถ้าเป็นตะวันฉาย อันนี้ก็เป็นสระแก้วแต่เป็นตัวท็อป นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นตะวันฉายเนี่ย ฟอร์มไม่เหมือนกันเนี่ย ฟอร์มคนละอย่างกันนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ตะวันฉาย อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นปานบุรีนะครับต้นนี้ผมไม่มีจำนวนต้นนี้มีน้อยน้อยน้อยมาก จะมีแบ่งก่อนนะครับเดี๋ยว แต่ก็คือ จากการเลี้ยงแล้วคือโอเคใช่เพราะว่าผมมีตัวเหลืองอยู่ตัวที่มีจำนวนนะครับคนละอย่างกัน ก็คือ ใบคล้ายๆฟอร์มคล้ายๆแต่คนละตัวนะครับ เดี๋ยวถ้ามองด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับ ใบเขาบิด ใบเขาจะบิด บิดหมดเลยนะเห็นไหมบิด ถ้าเขาอยู่ในช่วงที่เป็นฟอร์มสูง2 เมตรอะแล้วบิด บิด บิด บิดประมาณเนื้อประมาณสักเมตรกว่าคือจะเห็นความสวยของเขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรอให้เขาสูงกว่านี้ผมจะอัปเดตอีกทีครับกับ จันผา300ยอดตัวท็อปนะครับ สวัสดีครับ